สหการ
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 ประมูล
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 สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปกติเวลาประมูลเนี่ยเคยดูไลฟ์สดไหมว่าแบบคอมเมนต์ทางบ้านเขาคอมเมนต์มาว่าอะไรบ้าง
เคยดูค่ะ
ก็เคยดูค่ะ
มีบ้าง
มีบ้าง
บ่อยด้วย
วันนี้จะให้เรามาอ่านคอมเมนต์ความรู้สึกแรกที่เห็นคอมเมนต์แล้วถ้าเราเป็นคนที่คอยตอบคอมเมนต์อยากตอบอะไรให้ตอบมาเลย
ได้ค่ะ
โอ้พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อม
คอมเมนต์แรกสวัสดีค่ะดูประจำชอบมาก
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณค่ะ
ดุมากเลย
ะ
ดุประจำ
ดุประจำเลย
ดุประจำใช่ไหม
ดุหรือดุ
ดุ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
สำหรับการติดตาม
มากค่ะ
ะ
ค่ะ
ทำไมประมูลไวจัง
ถ้าประมูลช้าเดี๋ยวมันค่ำค่ะ
ด้วยด้วยด้วยจำนวนยอดยอดรถอาจจะต้องแข่งกับเวลานิดนึง
ประมูลไม่ไว จริง ๆประมูล
ครึ่ง
สิบโมงครึ่งก็สายอยู่นะคะ
ก็สายอยู่เออ
อ่ะเก็บลูกค้าหน้าร้านให้หมดแปลว่าอะไร
ยกสิบคน
ใช่เพราะว่า
นับสิบไม้
นับไปสิบ
อ๋อถ้านับช้าจะได้ไม้เดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ใน สอง วินาทีถ้ามีลูกค้าแข่งกันยกมาทั้งหมด ห้า ไม้ ภายใน สอง วินาทีเราก็ต้องเก็บให้หมดสอง
ยก
วิค่ะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเปิดราคาที่ สองแสน บาท สองพัน สี่พัน หกพัน แปดพัน หนึ่งศูนย์ค่ะ
เออ
ถามต่อมาก็คือมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เยอะมาก
ไม่เชื่อต้องมาประมูลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเราคือที่หนึ่งเรื่องการประมูลนั่นเองค่ะ
คอมเมนต์บอกว่าพูดเก่งคนสวย
ไม่ปฏิเสธค่ะ
ไม่ปฏิเสธเพราะว่าคนสวยนี่แหละค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตไม่ถ่อมตัวในเรื่องนี้
ค่ะ เพราะว่าโฆษกสวยทุกคนนะคะ
เออเมื่อวานขับผ่านด้วยครับแต่ว่าไม่ได้เลี้ยวเข้าไป
หืม คุณพี
ไม่มีที่จอ่ดเหรอคะ ที่จอดเราเยอะเลยนะคะ อ๋อ ไฟเลี้ยวลูกค้าเสีย ต้องมาประมูลเปลี่ยนรถใหม่
ประมูลผ่านเฟซได้หรือไม่ไม่ทราบจริงๆค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องลงทะเบียนประมูลผ่านระบบ
ออฟไลน์ค่ะ
ออฟไลน์ค่ะ
จ่ายเงินสด
โอนเท่านั้นค่ะ
โอนเท่านั้นค่ะ โอนอย่างเดียวค่ะ
เดี๋ยวนะจ่าย
เงื่อนไขการชำระเงินต้องจ่ายเท่าไหร่บ้างยังไงบ้าง
มีแบ่งได้กัน สอง วิธีค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกที่จะชำระ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถติดต่อชำระครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะประกอบไปด้วยราคาค่าตัวรถที่จบการประมูลค่ะ บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกค่าดำเนินการของบริษัท และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มีติดกับตัวรถ ซึ่งจะระบุในบริการเลยนะคะ แต่ถ้าว่าไม่สะดวกชำระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถวางชำระได้ก่อน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่ว่าคุณลูกค้าประมูลรถกับบริษัทใดนั่นเองนะคะ
ฟังทันไหมคะถ้าชนะการประมูลแล้วจ่ายเงินครบในวันนั้นรับรถกลับได้ในวันนั้นเลยหรือเปล่า
ใช่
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 ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
ใช่
คอมเมนต์นี้บอกว่าผ่านไวๆเถอะดึงเชงนานจัง
หนึ่ง
เออ
ดึงเชงหรือเปล่าคะเวลาที่ไม่ผ่านเนี่ย
คืออะไรดึงเชง
หนูเป็นคงจริงค่ะ
ดึงเชง
ไม่ได้ดึงเชงนะ บางทีก็อาจจะระหว่างนั้นให้รายละเอียดอยู่ก่อนจะผ่านไป
ใช่ค่ะ
ใช่
ผลจังหวะมันก็จะประมาณนี้
บางทีลูกค้าที่จอยในระบบอาจจะมีหน้าร้านกำลัง
เกิดปัญหา
ต้องเผื่อเผื่อ
ดูอยู
ใช่
่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าออนไลน์เขาสนใจอ่ะบางทีเขาจอยเข้ามา
ใช่ค่ะ
อืม
เราไม่ได้แบบว่าดึงขนาดนั้นเรารอให้ลูกค้าพิจารณารถ
เราก็ให้เวลา
อืม
ก่อน
ใช่ค่ะ
อาจอาจจะให้เวลากับลูกค้าท่านอื่นๆด้วย
เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการประมูลซื้อเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ ให้ท่านอื่นๆได้ร่วมตัดสินใจ
คอมเมนต์นี้บอกว่าปิดเสียงดูแต่ภาพสบายใจกว่า
ฮะ
คุณลูกค้าอาจจะพลาด
แล้วจะไปมันได้
อ๋อ
หมายเหตุ
ยังไง
หนูเข้าใจแล้วเพราะว่า
สำคัญไปนะคะ
ลูกค้าต้องเปิดเสียงนะคะถึงจะมัน
บางทีอาจจะพลาดหมายเหตุเพิ่มเติมที่มันไม่ได้
ใช
ใช่
มีในระบุในรายการ
่
การปิดเสียงประมูลอาจจะมีผลกระทบอะไรบ้างตามมา
เยอะเลยค่ะ
มีค่ะ
เยอะมาก
อืม
หมายเหตุเพิ่ม
หมายเหตุ
หมายเหตุเพิ่มเติมอะไรต่างๆที่
เติม
ที่แจ้ง
แจ้งหน้างานที่ไม่ได้บุในในรายการนะคะ เอาไหม
คือคือ
อันนี้ตัดออกนะ
อ่อหมายเหตุเพิ่มเติมในส่วนของไม่ได้ระบุในใบรายการซึ่งหมายเหตุบางอย่างในส่วนนี้ที่บอกว่าเพิ่มเติมอ่ะอาจจะเป็นหมายเหตุที่พอลูกค้าไม่ได้ฟังอาจจะเป็นหมายเหตุที่รับไม่ได้นี่ก็เลยจะเป็นสาเหตุว่าอยากให้ลูกค้าเปิดเสียงฟังไปด้วย
อืม ฟัง
คอมเมนต์ต่อมาผ่านก่อน
ผ่านก่อนปรับขึ้นสองพันนะคะ
ผ่านผ่านก่อนเลยค่ะผ่านเลยค่ะ
มีเล่มให้ไหมคะ
มี
มีให้ค่ะ
ค่ะ สิบห้าถึงสามสิบวันค่ะ
แทบทุกคันเนี่ยมีเล่ม ซึ่งคันไหนไม่มีเล่มจะบอก
ใช่
ใช่
ใช
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะแจ้งเลย
่
ขายเป็นอะไรหรือใดๆมีไม่มีก็จะแจ้งอีกที
ค่ะ
ต่อมาเป็นเป็นคอมเมนต์ที่เราเจอเยอะมากในไลฟ์ Facebook นะคะ พิมพ์มาเหมือนกันหมดเลย คือ
เต้นอยู่ที่ไหน
เต้นอยู่ที่ไหนทุกที่ที่มี
เต้นอยู่ที่ไหน
เต้นที่นี่เลยค่ะ
จังหวะ
ถ้ามีเพลงหนูก็เต้นได้หมดเลยค่ะ
เต็นท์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 
อ๋อเต็นท์
อ๋อเต็นท์
เนี่ย มีดนตรีในหัวใจเต้นได้ทุกที่เลยค่ะ
เต็นท์ ก็บอกก่อนเลยว่าที่นี่ไม่ใช่เต็นท์นะคะไม่ใช่เป็นเต็นท์รถอะไรเป็นบริษัทสหการประมูลเป็นการประมูลรถค่ะไม่ใช่เป็นเต็นท์
ใช่ค่ะเป็นสถานที่ประมูลรถนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนประมูลช่วยประกาศเชิญชวนหน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้เลยว่าประมูลอยู่ที่ไหน
สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ จะตั้งอยู่ที่เหม่งจ่ายนั่นเองนะคะซอยสหการประมูลคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าถ้าหากว่าคุณลูกค้ามาไม่ถูกหรืออย่างไรก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ จะมีเบอร์โทรศัพท์แปะลิงก์ไว้ให้นะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม หก ห้า ค่ะ หรือติดตามได้เลยคุณลูกค้าขาจะมีนะคะ ต่างสาขาด้วยคุณลูกค้ามีหลายสาขาเลยด้วยกัน สิบสาม สาขาด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ขอวันประมูลสำนักงานใหญ่กับรังสิตคลองแปดค่ะ
สำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายของเราจะมีประมูลด้วยกันทั้งหมด สาม วันด้วยกันนะคะ จะเป็นวันอังคาร วันพฤหัส และวันเสาร์ค่ะ ในสองราศีของแปดจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม วันเช่นเดียวกันเลยค่ะ จะเป็นวันอาทิตย์ วันพุธ และวันศุกร์ค่ะ
สหการ
สหการประมูล
สหการประมูล
ประมูลที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
เรื่อง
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 ประมูล
ประมูล
สหการประมูล ที่หนึ่งเรื่องประมูล